ไหนนะ ทำท่าไงนะลงเมื่อกี้เนี่ย
ป้าปูดูนะป้าปูดูนะอันนี้หล่นแล้วป้าปู
โอ้เก่งจังเลย สามารถเปิดได้ด้วยอะ
มันหล่นป้าปู
มันหล่นเหรอ
มันหล่นเพราะว่าแผ่นดินไหวไง
อ๋อเหรอ เป็น earthquake แล้วเหรอ
ของพี่ทีแบบดูนะ
ทำวิธีไง
เบาๆมากเลย
ใช่ มัน strong เนาะ
ดูสิป้าปูมันหล่นแล้ว
บึงบึง
ป้าปูหมาเขาไปหาแล้ว
อ่ะโอเค
แสดงว่าเขาเจอคน
อืม เจอคนแล้วทำไงดี
หมาเขาก็ต้องฆ่ามันออกมา
อืม
เขาต้องเด็กแบบนี้ ว้าวของเราเป็นเรนโบว์เหมือนกันเลยใช่ไหมไม่ใช่
colorful เลยเนาะ
ของพี่ที่ต้องมีสีเรดข้างๆกัน ที่ต้องมีสีเรดข้างๆกันแล้วเพราะว่ามันไม่มีสีเกรย์
แล้วไงลูกตึกหนูทำไงดี
ตึกน้องพี่เหรอ
อือฮึ
มันก็ต้อง acting นี้ ตึกมันต้องเขย่าเขย่า ตึกพี่ที่ไม่ต้องเขย่าเขย่าแล้วมันก็ต้องทะลุ
อุ้ย
ตึกพี่ที่จะอยู่แบบนี้
อืม
แล้วตึกน้องพี่จะอยู่แบบนี้
จะแข็งแรงมากใช่ไหมครับ ไหนนะ ทำท่าไงนะลงเมื่อกี้เนี่ย
ป้าปูดูนะป้าปูดูนะอันนี้หล่นแล้วป้าปู
โอ้เก่งจังเลย สามารถเปิดได้ด้วยอะ
มันหล่นป้าปู
มันหล่นเหรอ
มันหล่นเพราะว่าแผ่นดินไหวไง
อ๋อเหรอ เป็น earthquake แล้วเหรอ
ของพี่ทีแบบดูนะ
ทำวิธีไง
เบาๆมากเลย
ใช่ มัน strong เนาะ
ดูสิป้าปูมันหล่นแล้ว
บึงบึง
มันเป็น มันเป็น small storm
โอ้
ก็แบบนี้
ป้าปูดูสิตึกกับพี่เริ่มพังแล้ว
อุ้ย อุ้ย
แต่ว่าตึกพี่ทีไม่เริ่มพัง
ใช่
แค่ดูสิ
ไหนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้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 
ดูสิ
ของพี่อะ
ดูของของพี่ที
โอ้
เขาไม่ได้ยังอยู่เลยดูสิตึกของน้องพี่หายไปแล้ว
very strong แล้วทำไงต่ออ่า
ไม่รู้แค่ไหน
อืม
นี่ป้าปูหมาเขาไปหาแล้ว
อ่ะโอเค
แสดงว่าเขาเจอคน
อืม เจอคนแล้วทำไงดี
หมาเขาก็ต้องฆ่ามันออกมา
อืม
เขาต้องเด็กแบบนี้ ใช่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  เขาเจอคนแล้ว ยกยกยกถาดอันนี้เปิดไม่เป็นไรพี่ทีพี่ทีเปิดตรงนี้ได้ไหม
เปิดไฟลบ
โอเค ติ๊ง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 
เอาคนมาส่งแล้วเอาไปให้พยาบาลดีกว่า เอาไปให้คุณหมอ
เอาก็จะถึงโรงพยาบาลแล้ว
อืม
เรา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 คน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 เขาคนเขาเป็นแผล
ปิว
เราเรา
โอ้
อันนี้อันนี้เราก็เลยไปส่งเขา
คนปิวไปเลย
แล้วคนคน
อะไรอะลูก
คนปิวไปเลย
เราเรามันก็เลยมีรถมารับคนไปส่งที่โรงพยาบาล
ปิวไปเลย อ๋อ ใช่เราไป
แผ่นดินไหว
เอาไปให้คุณหมอดีกว่าเนาะ
พิธี
เธอให้ไป คุณหมอแล้ว
พิธี พิธี let's build yours a, a little bigger.
No อยากเอาแค่นี้
พิธี rescue dog พิธีนะพี่ we pretending there's a หมา inside โอเคไหม Shall we have หมา inside? This this is the rescue crew. Let me open the door
ไหน
for the dog dog.
อืม
พิธีพิธีอยากให้ตึกถล่มนะเดี๋ยวหมาตาย
อืม
โอเค
เดี๋ยวหมาตุยนะ
พิธี Let me set up some
รถเขาอยู่ตรง นี้
some kind of vehicle for you. พิธีเดี๋ยวพี่ต่ออะไรให้พิธีนะให้พิธีขึ้นรถเผื่อตึกพิธีจะพังแล้วพิธีรู้สึกว่าตึกพิธีจะพังแล้วอะ พิธีก็ต้อง
จะได้ช่วยกันได้ง่ายๆเยอะ
สีข้าเลยต้องวอปเปอรี่นิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวนะ
ๆอืม สร้างหรือสร้างสร้างอีกคันหนึ่งี
ต
ไม่ต้องเปิดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวว่าปุ๊กดูพี่น้องพีสร้างรถก่อน
ตี
เออ เราต้องมี
ดูสิ
มีรถเยอะ
ดู ดูของพิธีของพิธีเปิดได้
จะได้คนออกไปเยอะๆ
ๆ ใช่เลยครับ
ตี
จะได้คนปลอดภัยเยอะๆ
ที
ใช่เลยลูก
I'm going to a trip,
มีสามคันแล้วไงหนึ่งสองสาม
trip, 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 trip.
โอเคอ๋อใช่ใช่
Oh, this car is too narrow.
อันนั้น จะตอบเป็นยังไงดี
The door is too narrow because he already grown up.
วิธี double V
Mommy, we need a bigger car.
Here you go.
Wow.
Three is yours.
Yes.
Wait and see. No!
Yes.
บอกบอกหล่นเข้าไปในรถแล้ว
ทำไมแค่ปีนเข้าไปก็เข้าไปเห็นทางเดียวก็หล่นลงไป
เออ อ้าวคันที่สามจะเสร็จไหมเนี่ย
คันที่สามจะเสร็จสิ
เสร็จไหมครับ เสร็จไหมครับ คันที่สามขอมีประตูหน่อยได้ไหมครับ อืม
Oh,
โอ้
sorry.
That's okay.
Uh,
The dog knocks on her because he's bringing her special thing.
oh,
Because he's wearing helmet.
ปอปอยิ่งใส่กันนะมึงดูรถของน้องพี่นะปุ้ง
พี่ทีพี่ธีช่วยพลิกหน่อยพลิกพลิกคันที่สองมาเร็ว
ปุ้ง ป้าม
อันนี้รถที่หักไปแล้ว
ป้าม
เออซ้ำใหม่
ป้าม
เขาช่วย
น้องพีน้องพี
เขาช่วยคน
ป้าปูอยากให้มันมีข้างบนด้วยอีกชั้นหนึ่งได้ไหม
ปุ้ง
อุ้ยป้าปูอยากให้มัน
ดู
มันมี
มีสอง
สิเขาช่วยคนเข้าไปในโรงพยาบาลเขาช่วย
ของหล่นลงไป
อืม
คนลงไป แล้วทำไมเอารถซ่อมไป
เอา
รถพังแล้วเพราะว่าอะไร ดูสิพิธีพิธีวิธีตึกพิธี
อืม
ตึกพิธีไม่พังสักนิดหนึ่งเลย
ใช่แข็งแรงมากแค่นี้
สงสัยพิธีเป็นอาชีพสร้างตึกเก่งมากนะเนี่ย
เหรอครับ
พิธีพิธีเอาตึกสร้างมาจากไหน
สร้างมาจาก brick
เบรกกับคอนกรีตเหรอ
ใช่